ถ่ายก่อนถ่ายก่อนถ่ายก่อนถ่ายคลิปก่อน
อื ม
มีอันนี้ด้วยครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอมารอพี่เข้ามาก่อนมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
หลบพี่เขาสิลูก
เอาหลบพี่ก่อนหลบพี่ก่อน หลบพี่ก่อนเร็วั
คร บหลบก่อนลูก
อันนี้ติ่มซำนะครับร้านมิสเตอร์ติ่มซำที่อุดรธานีนะครับยูดีทาวน์
ยูดีทาว
นะฮะ ร้านประจำเลยนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าลูกอ่อนขามันตามมานะ
มาถึงอุดรก็ต้องทานนี่นะฮะ นี่นะครับมีแต่ของแซ่บๆนะฮะ
อ่ะพี่ไก่
ของแซ่บไหม
น้องพี่
ของแซ่บใช่ไหม
ครับ
นี่ตัวกินเลยนะฮะตัวกินติ่มซำเลยโอ้โหดูดูต่างคนต่างคำมาคอมเมนต์
อยากกินโอชิ พี่มีจูจิ แกมา แกมากินไข่ไหม แกมากินไข่ไหม แกมาพี่มีจูจิด้วย
ทำยังไงเนี่ยจะกิน ทำยังไงจะกินเหลือ จะเหลือไหมเนี่ยดูดิ
มันมีอูอ่ะด้วย
หิวละ
กาปูกะ
หิวละหิวหรือยัง
พี่ไก่เอาปูอัด
ปูอ่ะ
ในห้องเดือกระด้ำโอ้กระดูกอ่อนนะฮะ อันนี้ของโปรดเลยใช่ไหมลูก อร่อยสุดๆเลยใช่ไหม อันนั้นทานอะไรเอ่ย
อืม
ทานอะไรเอ่ย
ข้างกับ
สาหร่าย
ข้างกับกับปูอ่ะครับ
สาหร่ายนะครับแม่อะไรแม่ไข่นกกระทา
แม่กินไข่
ไข่นกกระทานะแกแม่อะไรปูอัด
กับปูอากับได้ค่ะ
ปูอัด ครับตัวกินปูอัดเลยคนนี้ใช่ไหม
ตอนอยู่ครับ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยว
ขอโทษลูก
พาไปดูร้านเขานะครับผม ร้านมิสเตอร์ติ่มซำนะครับร้านนี้ก็ มีหลายอย่างมากเลยนะครับ เป็นร้านที่อร่อยที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่ผมเคย เดินสายกินติ่มซำมานะครับราคาไม่แพงนะครับยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยอันนี้โชว์หน่อยโอ้ครับ น่าทานมากครับเจ้าของร้านก็ใจดีนะครับ ยิ้มง่ายนะครับทำอร่อยด้วยนะครับ <laughs> อันนี้ยี่สิบบาททุกอันเนาะพี่เนาะอ่า
ครับผมยี่สิบบาททุกวันครับ
ยี่สิบบาทนะครับอันนี้ร้านเราเปิดทุกวัน
ครับผมเปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวันครับผม
วันอะไรบ้างเปิดให้กี่โมงถึงกี่โมง
อ่าไป
เปิดบ่ายสามถึง
ไปสองถึงประมาณสองทุ่มครึ่ง
บ่ายสองถึงสองทุ่มครึ่งนะครับเอ่อร้านตั้งอยู่ที่
อ่ายูดีทาวไอ หลังโลตัสนะครับ
หลังโลตัสอุดรธานี
ซอยสี่ ครับผม
ซอยสี่นะครับ
ครับผม
ไม่ใช่ซอยเจ็ดนะครับพี่น้องซอยสี่นะ
ซอยสี่ครับ
<laughs> นี่ครับมาดูขอดู ซาลาเปาหน่อยนะฮะ ขอดูซาลาเปาหน่อยครับในนี้ก็ขึ้นชื่อมากเลย ว้าวควันขึ้นจ่อเลย ซาลาเปาที่อร่อยที่สุดคือรสอะไรที่ขายดีที่สุด
เป็นหมูแดงกับไส้ครีมอะหมูสับด้วยฮะ
หมูแดงกับหมูสับแล้วก็
ไส้ครีม
ไส้ครีมใช่ไหมอ๋ออันนี้คือ
อันนี้ไส้ครีมฮะ
เหลืองครีมอันนี้
งาดำผสมถั่วดำฮะ
อ๋ออันนี้คือหมูแดงนะครับ
หมูแดงฮะ
โอ้ร้านนี้อร่อยมากเลยครับการันตีนะครับผมฝากนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม ยังไงก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ